สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ ก็เป็นเสื้อ free size ค่ะ คุณแม่ เอฟ ซี เฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าอาหารให้น้อง เป็นผ้าถุงด้ายมัดหมี่ก็มีค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ทางเบอร์พ่ออูด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด เก้า สอง เพจก็มีค่ะ เป็นเพจขายของ ผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญก็ทักเข้าไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาหาเห็ดครับ หาเห็ด หาเห็ดผึ่งโอ้พ่อแม่นหายังก่อนครับ
เห็ดปวกครับ
เห็ดปวก
อันใด
มาไต่เห็ดครับ
ฮะ
ไต่เห็ด ได้ดอกเดียวคนมาพอกก่อนครับเลยบ่ได้เห็ดปานใด
เดี๋ยวคน
<laughs> เบิ่งครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ มาหลายๆเจ้าอยู่ครับ นี่ครับ
โอ้นี่ครับ
ไปยังนี่
กงก้นอยู่จะมาตอกดาก
โกงคนนั้นดากบานดากบานเบ้ออยู่เอ้า
ดากบ้านก็เฮ็ด
โอ้ ผู้ละเล็กละหน่อยไทยของไผนี่แม่ใหญ่
ยายๆอันนี้
แม่ใหญ่ก็ได้เยอะ ของไผนี่
อันนี้แม่มิ่งมิ่งมงคล
โอ้มันอยู่ตัว
กระตายใหญ่นี่แม่หนุ่มสุรินทร์นี่นี่นี่
อืม
หนุ่มสุรินทร์
ครับ
โอ้ก็ตาใหญ่
มาเทียบกันครับ
เออ
โอ้แม่หนุ่มสุรินทร์
แต่ว่าบ่ได้ท่อของผมเลยครับนี่ครับ
ไหนอุ้มบุญครับอุ้มบุญดูอุ้มบุญหน่อยครับ
อุ้มบุญอยู่ตรงนู้นอุ้มบุญ
โอ้
อันนี้ของมึง
โอ้บุญเลยครับนี่
ฮะ
ครับแม่ ไอ้
เรื่องมันขึ้นเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
ยังก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่
โอ้
แม่หนุ่มสุรินทร์
คุณได้เตะเห็ด
แม่นนสุรินทร์นะครับนี่
สวัสดีค่ะ
ก็มาหาด้วยกัน
หนุ่มนี่ครับดีครับ
เตะเห็ดเตะเห็ด
เอาเห็ดเห็ดออกสิดิ
เตะเห็ดครับ
เหลือแต่เห็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอีกนะ
มุน
มันจะออกยังไงครับ
นั่นเด่นนี่เด่นจะไม่เห็นสิ
นี่นี่
ใส่
ได้
ครับ
ไหนนี่บ่
นี่แม่เออ
เออ
โอ้นี่ ก็เก็บเลย
โอ้
คนบ่เห็นเนาะ ผัวผู้ใดวะดื้อแท้วะ
ยังคือถือมีดมานำเป็นตะนักเลงเลย
เอ้าผัวข่อยว่าเอามีดไปนำ
อันนี้มันจิ้มจิ้มเห็ด
โหนี่เต็มเลยครับ
เลย
นี่
เขามาเตะออก
คนเตะเลยนี่
ให้คนเตะ
เตะคนไม่เห็นเนาะ คนหน้าตาซื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมึงนี่ดี
เห็นบ่
มันมีอีกได้นี่
มันเป็นจังซี่ติ อืมนะครับหาในพื้นดิน เอ้าห้องกระจก โอ้ยตัวน้อยโพดเห็ดกี่ได้ เห็ดน้อยโพด
น้อยก็น้อยแห้งโพด ทำนี้
โอ้ยนี่ดอกเป็นไง
ทำนี้ก็พอกินเลยเลยลุง ใส่ผักหลายๆ
บึงบึงบึงแม่ มิ่งจะได้หูแข้งขาแต่พุ่นน่ะ ถ้าพ่อเราว่าเสียมไปสับเอา ไว้ไปสับเราใหม่เพราะว่าให้ โอ้ยไผห้องใหญ่
นี่เหยียบครับเลย
เขาสิไปป่าใดอีกนี่การ
โมหูเขากันเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดเพิ่นว่าอันอันลูกสาวเพิ่นไปอันไปกรีดยางแม่เขาได้มาเครื่องกระตาบักไงแม่
อืม
เขาว่าบ่มีคนไต้เขาสิพาไปจะเข้า
โอ้ย
ไปไปเบิ่งบุญเฮามาแล้วเฮาต้องไป
แม่นบ่ไปบ่
ไกลบ่ล่ะ
ไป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 หุ่นยางให้ท่านเพิ่นหุ่นเพิ่นไป
ไกล
ไป
แล้วหุ่น
ไกลบ่ล่ะยาย
ไปปานใดอยู่ป่ายางเพิ่นเนาะ
ไปครับ ไปใส่กลับไป
โอ้พ่ออุบุญวันนี้ถือไม้กันสั่นมาเลยครับ
นั่นพี่น้องเวียนหัวผมก็ยังเวียนหัวอยู่เพราะหาเห็ดบ่ได้
ตกหนาวเลยครับเลย
น้ำมีบุตรอยู่ เบิ่งครับพี่น้องเอ้ยลำบากหาอยู่หากินเขาว่าซาเขาซาดีซาโตเป็นจังไดล่ะยาย
บ่ฮู้เด้อตาโตนี่
เออ ฮะ
ตาโตนี่ก็บ่ฮู้คือกันล่ะ
ซาเขาซาดีเขาได้ดีแล้วเขาเอาเขาไปทางไหนล่ะ
นี่เด้เขามาทางนี้บ่
เห็นบ่ โอ้ยมุกน้ำมุกตมเอา
โอ้ยกูจะสั่น
ไปแม่น้องสุรินทร์
เดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนอ่ะ
โอ้เขามาทางนี่ละถึกแล้ว
พี่บอก
เออพี่ละมืดๆนี่ละ ไปยังท่านยายมาถึกมอง โอ้พี่พี่พี่ทาง
ทางนี้ คุณต้องพูดโอ้ย
เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เขาทานเลย
เดี๋ยวเพิ่นว่าสิพาไปปลามาอีก
ปลาเดี๋ยวขึ้นปลาขาวบ้านพ่อกัน
มื้อนี้ พาพี่น้องมาหาเห็ด <laughs> แบบทุลักทุเลจักหน่อยครับเบิ่ง อึดรับบ่นอนกันแล้วครับมาสามสี่ทุ่มแล้ว
หาทุ่มคุณจังได้รับแน่นอน
กูว่าสอดแจ้งแท้กันไปป่าใหม่ <laughs> แม่นบ่ สอดแจ้งแท้แล้ว
จะเดินทางกลับนะครับ
กลับแล้ว
เดี๋ยวไปคุยกันว่าจะไปหา ที่ใหม่หรือไม่นะฮะ
แม่หนุ่มสุรินทร์เคยมาบ่
บอ
มาหาสิบ่
อันนี้ก็คือว่ามาหาเห็ดเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกเลย
นี่แรกเลยนะ เห็นเขาว่า ซาเขากับซาดีซาเฮาบ่คือเนาะ
เจ้ามาคบพวกเล่านี่บ่ได้ดอกหากินเก่งแต่แท้
เออ พ่อบุญยังบ่ได้ เฮ็ดทอ แม่
น้องสุรินทร์
แม่มิ่งเลยแม่หนุ่มสุรินทร์เลย <laughs> มึงพี่น้องโอ้ยแบกโทรศัพท์
นี่กินกับเจ้าอ้วนสองคน
เนาะ
พอกินแล้ว
อืม พออูดก็บ่ได้หลาย คันบ่ได้หลายเขาก็ใส่ผักหลายๆเนาะ
ใส่ผักเลย
เอาปลาใส่น้ำ
แม่น
ใส่ผักเยอะ
เอาหมูใส่น้ำ
อืม <laughs> เอาเลยเอาได้เก็บกันไปเนาะ
อืม พอได้เก็บกันไป
มีของป่าครับพี่น้องเอ้ยมาหากินของป่ายามค่ำยามคืนฮ่าฮ่าคันเฮาบ่ได้ไต่ตะกแตนเป็นหยัง
ๆอืม
เออไต่ตะกแตนแล้วทงนี่แหม
เสีย
เออนี่นี่นี่ ไต่ตะกแตนแล้วไม่ใช่หน้านี่แหม ถึงพี่น้อง ยังไฟ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่น้อง จะพาเบิ่งช็อตไหนเนาะครับเนาะตอนนี้ย่างกลับก่อนก่อนตอนนี้บ่ทัน ได้หลาย เอาตอน ตอนตอนจบเนาะครับ ครับพี่น้อง พามาป่าไม้เหรอครับ เพิ่งลังเก็บเห็ดกันอยู่ครับ เห็ดอยู่ไสเห็ดอยู่ไสเนาะเห็ด เห็ดอยู่จากไหน ไส ไส ถ้าเห็ดอยู่แบบไหน หึ ดูคนเก็บเห็ดหลายแท้ ไสเห็ดแบบไหนเห็ด เป็นแบบไหนเห็ด มันเหลี่ยมแบบไหน
มันเหลี่ยมมอง
เหลี่ยมม่วงๆ เห็ดแบบไหน
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
โอ้นี่ดิโอ
เออนี่เห็นบ่นี่
้ยเห็ดเองจังสัน
นี่นี่
พอจะเห็นสมุด
ตาดีๆตัว
แต่ดีๆโอ้ยยังนี่
แมน นี่เห็นบ่นี่
เบิ่งครับ
อืม
โอ้
ก็ได้ดอกงามแท้
เฮ้ยดอกงาม
ไฟก็บ่แจ้งเนาะ
นี่ครับ
นี่มันอยู่แถวนี้ล่ะ
บุญหลายเก็บไห้อยู่นี่ เฮ้ย มันก็ดอกน้อยแท้
ดอกน้อย
นี่ครับพี่น้องเอ้ยหาเห็ด ดอกอร่อยโพด
อืมมันกำลังอันนี้นี่กำลังเป็นเพีย
มันกำลังเบี้ยอยู่ที่
อืมกำลังอันนี้
อุ้มแตกผู้ผู้
มืออื่นได้การนี้
อืม เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งเพิ่นหาเห็ด พุ่นล่ะ ผมก็นั่งเก็บเห็ดทั้งหมด เอ้าทางไหนเห็นบ่ เห็นบ่ มืดมืด
นี่ดอกหนึ่งนี่อย่ามองๆอันนี้
เดี๋ยวมันนั่นบ่
นี่
โอ้มันออกตาใสๆซั่นสิ
นี่ งามตาใสๆ
คือบ่ปล่อยให้มันยาวๆ
ยาวๆบ่ทันคนต่อ
เด้ เขาเอาก่อนติ
บ้านเฮาอยู่ไกล
มันเฮาอยู่ไกลคือว่าแล้วเนาะ <laughs> บุญหลายหาเห็ด
บ้านเราอยู่ไกล
จะได้ก่อนสิหาเป็นจังซี่
แม่นบ้าน แม่นบ้านสร้างมีนี่คือสิซุมื้อเลยเนาะ
แม่น ก็สิรอให้มันบานๆพุ่นแล้วยังสิไปหา
รอให้บานแต่บ่ทันคนเด้
บ่หาบ่ได้ดอกสิตาข่อยบ่ดี เบิ่งก็ไปหาเห็ดกัน พี่น้องเอ้ย
ถ้าพุ่นได้บ่
นี่บ่ไปเบิ่งทางพุ่นเบิ่งเขาก็เก็บทางพุ่น เบิ่งพี่น้อง อุ้ย ไปเบิ่งทางผีกัน มาไต่เห็ดครับไต่เห็ดไต่เห็ด เห็นบ่เห็นบ่ มีบ่ เท่าไหร่ยาย นั่นบ่อึดว่าซั่น
โอ้ยเหยียบเด้อนั่นเหยียบ
ใช่ใช่เหยียบ
นี่นั่นเลย
หมดแล้ว
โอ้ยมันไม่ได้เขา
ให้ยาย ใช่ โอ้เฉียบเอาเฉียบเอาเลยอย่างนี้เลยนี่
นี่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 
โอ้นี่ออกผู้วีอยู่ยาย เก็บเก็บเก็บ
เจ็บว่าเจ้านี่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 
อืมอืมเดี๋ยวผมเอาตรงนี้
นี่
เก็บไปก่อน
พี่แม่นตัวนี้
ยายไปจะพุ่น
นี่นั่งนั่งสาดไฟเบื้องนั่นเห็นบ่นั่นเต็มเลยนั่นคุณ
โอ้ยายเอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยมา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 เก็บเห็ดนำกัน
อ้าวเจ็บเดี๋ยวสิย่างไปอีกกัน
อืม ยายบ่เอาซ้ำ ยายอยากให้ลูกให้หลานได้ อืม มึงพี่น้องอุ้ยหักจ่อย โอ้ออกดีแท้ อืม ออกหลายเต็มเต็มแต่ว่า เพิ่นว่าบ่ให้บาน เพิ่นให้มาเก็บก่อน อืม อืมพี่น้องเอ้ย
อืม ดอกมันก็
จุบๆดอกก็พอดี
จอนเนาะ
ดอกน้อยเนาะ นี่อุ้ยออกเต็มเลยพี่ เบิ่ง มันน้อยเนี่ยเต็มเลย ตัดเบิ่ง เบิ่งพี่น้อย เอาที่โคมมาจากพันนี่ ไปเอากันคนจะไปทั้งพี่กัน ไปหาดิ อืม ต้องตาดี ตาดีๆถึงสิเห็น โอ้ยดอกน้อยๆพี่น้อง หายาก มึงเอา อยู่อะ ดอกน้อยๆ เฮ้ยสิหาพอหันมันบานคือเห็ดเผิงพอมา หาพอดอกพี่น้องเอ้ย มันเพิ่นว่าหาให้ กินแต่ย้อนเพิ่นละมื้อนี้ อืม
อันนั้นมันเอาขึ้นมา
มันนั่งเคลียร์เอาตัวนี้ แบบนี้ ได้บ่ ได้แล้วไป เบิ่งพี่น้องอุ้ยพี่เต็มอยู่ อุ้ย อุ้ย
อืม
อู้
เนี่ยเลยดอกเขาหลอกคนไปหลอกคนมาอยู่ย่างเหยียบ
โอ้ย ดูพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดให้กระดอกหน่อยย่างเหยียบเฮ็ดเหยียบ
อืม
บ่ฉันจะไปที่นี่ฉันเห็นเฮ็ดเขานี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย หลาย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  จะไปดอกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นพี่ดอกพี่ดอกเอ้ย ครับนี่ ขอบคุณหลายๆครับวันนี้เฮ้ย เป็นดอกงามๆนี่ครับนี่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 
มันต้องยาเขาเนาะ
มาไต่คนว่ามาไต่
ถ้าคิดเนี่ยแบบตัวถึงกับผีเขาว่าเป็นยังไงอยู่
เบิ้ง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 
นั่นแหละจู่ๆก็เอาเก็บเอาไม่ได้วะ
อืม อืม เดี๋ยวพ่อกินแล้วล่ะครับนี่ พ่อกินแล้วเดี๋ยวพ่อกินแล้ว อืม อืม
แม่ยายไปทางไหน
อืม เต็มเลย หาอย่างนี้ หาปลาใหม่ แต่ที่ยินหาครับ อืม หลายอยู่หลายอยู่ แต่ต้องใจเย็นๆหาฝ่าบ่ได้ครับ
ลูกตาเนี่ย
หาฝ่าบ่ได้ ค่อยไปค่อยมาครับ หาเห็ดมัน ก็บ่ให้มันบานเขาว่า อืมเห็ดน้อยๆนี่ อืม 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 ขาเหงา ขาเหงา อืม <coughs> เบิ่งเคลียร์หาเอา เคลียร์หาเอาจังซี่ อืมมีเรื่อยอยู่แต่ว่าก็มันห่างๆนั่นเห็นบ่นั่น นั่นดอกหนึ่งพี่น้อง เสียบเอา งอบ ดอกหนึ่ง เข้าบ่ได้เดี๋ยวหอนบ่ได้ ค่อยไปค่อยมา
เขาห้างเหยียบเฮ็ดเฮ็ดเลย
อืม อืมดอกหนึ่ง อืมจักไฟเหยียบแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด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  ปล่อยบานบ่ได้เดี๋ยวคนมาพ้อก่อน
ดอกน้อยแค่เนาะ แต่ว่า
หืม
ดอกมันน้อยแฮง
หน่อยเออ ตาบ่ดีบ่ได้ดอก ได้ข้าวบ่ได้กินแท้ นี่เด้ดอกพี่น้อง อย่างนึง อืม ตัว น่าสิออก โอ้ยดอกน้อยๆน้อยๆน่าจะปรุง
มิดไปมิดมันบ่ว่าสิเฮ็ดดอกค่ะ
พี่น้องขอบคุณ ทางโครงการ โครงการโคชาจักรขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณน้องการ ที่พามาเฮ็ดมื้อนี้ กินเฮ็ดนำกันเด้อพี่น้องพ่อได้แกงแล้ว ทำอีกก็น้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ